ทางฝากฝั่งศึกในก็คือการปรับครม.อิงสองโอ้ยเมื่อวานนี้คุณก้อย
อืม
นะฮะ คือมันมี คำวิพากษ์วิจารณ์เสียงวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะเรื่องของการจะปรับครม.เพราะมันมีภาพที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเรียกแกนนำของแต่ละพรรคของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมาประชุมปรึกษาหารือกันก็คือภาพนี้
อืม ค่ะ อืม
แน่นอนรวมไทยสร้างชาตินะฮะ ยึกยึกยักยักว่าไปต่อหรือไม่ไปอ้ำอ้างอึ้งอึ้ง จะไปต่อไหมเดี๋ยวขอคุยกับนายกรัฐมนตรีก่อนสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็แบไตออกมาแล้วก็ให้เหตุผลว่าถ้ายุบสภาเกิดรวมไทยสร้างชาติถอนออกมาแล้วยุบสภาเนี่ย
อืม ค่ะ
เสียเวลานะประเทศชาติเนี่ยเสียหายเพราะว่ากว่าจะตาม
อ่า
กฎแล้วเนี่ยก็ต้องภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันในการเลือกตั้งใหม่ เมื่อเลือกตั้งใหม่แล้วเนี่ยรวมไทยสร้างชาติคุณอัครเดชบอกว่า
อืม
เลือกตั้งใหม่เสร็จไม่พอเมื่อได้รัฐบาลใหม่แล้วก็ต้องเมื่อได้นายกแล้วเนี่ยก็จะต้องจัดตั้งรัฐบาลอีกต้องเสียเวลาอีกต้องไปแถลงนโยบายต้องไปถวายสัตย์ปฏิญาณมันทำให้ประเทศชาติเสียหายและงบมันไม่ทันไง
อืม อืม อ่า
งบประมาณเนี่ยที่งบปีหกเก้าที่กำลังจะออกแล้วเนี่ย
อ่า
ไม่งั้นมันจะเกิดการสูญญากาศทางการเมืองประเทศมันก็ไปต่อไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่เขาบอกออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องเขาบอกว่าเขาจะต้องเดินหน้าประเทศไทยต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันชัดเจนแล้วว่าพรรคร่วมรัฐบาลนั้นไม่แตกแถว
อืม อืม ไปต่อ
ไปต่อเพียงแต่ว่าจะปรับยังไงร่วมไทยสร้างชาติบอกว่าคุยเรียบร้อยแล้วก็คือสี่รัฐมนตรีขออยู่เหมือนเดิมไม่ขอเพิ่มแต่ไม่ขอลดนะ
อ่า อ่า แล้วห้ามลด
กระทรวงกระทรวงใหญ่ก็คือกระทรวงพลังงานกับกระทรวงอุตสาหกรรมยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม อ่า
อืม ก็หลายคนก็เลยบอกว่าแหมแบ่งเค้กกันลงตัวนะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นโผนะคะ ครม.อิงสองนั่นเอง
นี่
นี่นะ
คุณภูมิธรรมเนี่ยเห็นว่ากันว่านะครับอันนี้ข่าวลือนะยังไม่สะเด็ดน้ำนะคุณภูมิธรรมเนี่ยนี่ฮะน่าจะไปจากกลาโหมน่าจะไปกระทรวงพาณิชย์ในขณะที่คุณประเสริฐจันทรรวงทองเนี่ยจากกระทรวง
ค่ะ อ่า อ่า
ดี อี เอส ก็น่าจะมานั่งกระทรวงมหาดไทยสองคนนี้จากพรรคเพื่อไทยนะ
อ่า อืม
นี่เห็นไหม
อ่าแล้วก็ชัยชนะเดชเตโชนะคะ
เออ
เป็นรัฐมนตรีสาธารณรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
ครับ
แต่เอาจริงๆถ้าย้อนกลับมาที่คุณภูมิธรรมเนี่ย คุณภูมิธรรมคือก่อนหน้านี้เขาก็อยู่พาณิชย์มานะ แล้วก็โดนโยกมา
อ่า
แต่ว่าจริงๆตอนแรกอะมันก็มีข่าวลือออกมาว่า เอ๊ะ หรือว่าคุณภูมิธรรมจะมานั่งมหาดไทย เพราะคุณภูมิธรรมเนี่ยถือได้ว่าเป็นมือขวาของนายกเหมือนกัน
อืม น่า
เออ และคือเก้าอี้มหาดไทยเขาก็อยากได้
ถูกต้อง
เออ เพราะว่าเพื่อไทยประกาศชัดเจนโดยคุณพ่อทักษิณบอกมาแล้วว่าจะเอาเก้าอี้นี้
ถูก อืม
และเก้าอี้นี้มันอาจจะแบบคือเอื้อประโยชน์ต่อไปในอนาคต เพราะอะไรดูผู้ว่าทั้งหมดนะ ทั่วประเทศนะ
อ่าถูกต้อง
เออ ซึ่งอันเนี้ยเราก็เลยต้องมาลุ้นแล้วมาดูก่อน ไม่มีใครรู้ใจเท่ากับท่านนายกรัฐมนตรี และท่านนายกรัฐมนตรีฟังใครอีกทีก็ว่ากัน
ขอเป็นภาพเต็มอีกทีฮะทีมงานครับจะพูดให้ฟังว่ากลาโหมเนี่ยน่าจะมีการคุยกับทางกองทัพเรียบร้อยแล้วสำคัญมากกลาโหมเนี่ยกลาโหมเนี่ยจะเปลี่ยนจากคุณภูมิธรรมเวชยชัยเป็น
เชิญจ้ะ เชิญค่ะ เออ
พลเอกสุนัยประภูชเน
อืม ค่ะ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อันนี้ อันนี้ยังเป็นข่าวลือยังไม่สะเด็ดน้ำนะทุกท่านทุกคนยังไม่สะเด็ดน้ำในขณะเดียวกันอาจารย์แหม่มจากพรรคกล้าธรรมคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์
เออ อืม ค่ะ
รัฐมนตรี
แรงงานไปนั่งตรงนั้น
แรงงานแทนที่คุณพิพัฒน์รัชกิจปราการของทางฝั่งภูมิใจไทยถามว่าคุณนฤมลบอกว่าหวานเจี๊ยบเลยกระทรวงแรงงานนี่เธอก็เคยทำมาแล้วสบายสบาย
เออ อ่า
ไม่น่ามีปัญหาอะไร